สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การนำฝูงควายมารวมกัน ซึ่ง ที่ลุงบุญส่งทบทวนว่าทำไม ควายที่ไปเลี้ยง แยกออกไปต่างฝูงแล้ว เอามารวมกัน จึงไม่ขับไล่กันเป็นเพราะอะไรครับ ลุงบุญส่งก็จะเฉลยให้ฟังครับ นี่คือพ่อควาย นะครับนะที่ลุงบุญส่งใช้ผสมพันธุ์อยู่ ปีนี้แกก็ เริ่มผสมได้4ตัวนะครับนะซึ่งเป็น แม่ควาย นี่คือในเรื่องของวิธีการที่จะต้อง เขาเรียกว่า หาข้อมูลและหาในเรื่องของ เขาเรียกว่ารายละเอียดของควายทำไมควายจึงไม่ไล่ขวิดกัน ลุงบุญส่งก็จะเฉลยว่าที่ลุงบุญส่ง นำมารวมกันนั้น ทำไมเขาจึงไม่ขับไล่เพราะลุงบุญส่งนำเอาควาย ฝูงที่ลุงบุญส่ง แบ่งแยกไปให้เขาเลี้ยงแบ่งลูกกัน นะครับนะ นำมารวมฝูงคือนำมา อยู่ในคอกนี้ก่อน ซึ่งลุงบุญส่งใช้ลวดไฟฟ้าล้อมแล้วก็ให้เขา มา อาศัยในคอกและเล็มหญ้าในพื้นที่ในคอกก่อน เขาจึง มา หากันแล้วก็ใช้ควายฝูงใหญ่เข้ามารวม นะครับนะก็ เขาเรียกว่า ไม่มีการขับไล่กัน นะครับนะก็อยู่ไล่ในคอกเดียวกันได้อยู่ในคอกเดียวกันได้ นี่คือ คำตอบครับเพราะว่า ธรรมชาติของควายหรือควายถึงของสัตว์ ที่เขาอยู่ก่อน แล้วก็ เอาตัวใหม่หรือแยกฝูงใหม่เข้ามารวม อันนั้นค่อนข้างที่จะ เขาจะไม่ยอมรับครับเพราะว่าเขาหวงถิ่นที่อยู่หรือหวงในเรื่องของ การอยู่การกิน นี่คือเป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ลุงบุญส่งค้นพบครับ นี่เขาอยู่กัน เหมือนเป็น ควายฝูงเดียวกันนะครับนะที่อยู่รวมกัน เมื่อก่อนคอกนี้ก็อยู่ควายที่ลุงบุญส่งใช้อยู่ในคอกนี้ก็ประมาณ 70-80 ตัว ที่ลุงบุญส่งที่นำเอาควายที่แยกฝูงเข้ามารวม เพราะเอามาตัวสองตัวมา เขาคิดว่าเป็นควายต่างฝูงกัน เขาก็จึงขับไล่ไม่ยอมให้เข้าฝูง นี่คือในเรื่องของข้อมูลที่ลุงบุญส่งจะฝากให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นได้เข้าใจว่า นี่คือประสบการณ์ คือเราก็ต้องเรียนรู้ในระหว่างการดำเนินธุรกิจครับ นี่ต่างหากที่คนเรานั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือไม่ได้ลงรายละเอียดหรือไม่ได้หาข้อมูลที่ชัดเจนว่าที่เรากลัวว่าควายจะขวิดกัน ตอนนั้นเราจะรวมฝูงนั้นก็คิดแล้วคิดอีกว่าเราจะไหวหรือไม่ในเรื่องของการเอาควายมารวมกัน แม้แต่ลูกชายนั้นก็กลัวครับ เพราะกลัวได้เลี้ยงควาย เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆนี้ก็ไปตกอยู่ในเรื่องของความกลัว เราไม่กล้า เราจึงไม่รู้ข้อมูลที่เราจำเป็นที่จะต้องนำมาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครับ ดำเนินชีวิต ทุกเรื่องลุงบุญส่งจึงฝากให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนไม่ว่าอาชีพไหนๆครับ เราต้องลงรายละเอียดดูรายละเอียดในเรื่องของการดำเนินงาน ที่มันมีปัญหาอุปสรรคนั้น ก็ต้องมีในเรื่องของเขาเรียกว่าความเป็นจริงนะครับนะที่มันมีอยู่ แล้วเราค้นหาพบแล้วเราก็เริ่มเขาเรียกว่าได้แนวทางและได้ความรู้ใหม่ๆขึ้นมา นี่คือพ่อควายอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าพ่อดาวครับซึ่งแกจะเป็นควายที่เขาเรียกว่า กระตุ้นควายตัวเมียนั้นให้เกิดการติดสัดหรือผสมพันธุ์ นี่เขาจะเป็นตัวช่วยของลุงบุญส่งได้ดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของถ้ามันไปใกล้ของเขาหรือไปในถิ่นที่มีควายของฝูงอื่นเลี้ยงอยู่เขาจะไม่ให้ไปนะครับนั้นเขาก็หวงนั่นเองนะครับนะแล้วเขาก็ไม่หนีฝูงนะครับนะนี่ส่วนดีของเขาลุงบุญส่งก็จึงใช้พ่อดาวนี้ไปกระตุ้นตัวเมียถ้าลุงบุญส่งรู้ว่าตัวไหนจะติดสัดหรือผสมพันธุ์เขาก็จะคอเคลียและติดพันอยู่ประมาณ1วันนะครับพอวันรุ่งขึ้นลุงก็ใช้พ่อทองนะครับนะซึ่งอายุที่สูงกว่า ใช้ผสมพันธุ์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้ผล เพราะว่าผสมครั้งเดียวแล้วเขาก็ติดนะครับนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผสมเรื้อรัง หรือผสมตัวหนึ่งนั้นก็ใช้กำลังจนหมด หรือน้ำเชื้อจนหมดนะครับนะ ถ้าตัวอื่นที่จะขึ้นมาผสมใหม่ ก็น้ำเชื้อนั้นก็ไม่แข็งแรง นี่คือข้อมูลใหม่อีกเช่นเดียวกันนะครับนะ ที่ลุงบุญส่งต้องเผยแพร่ เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่งเข้าใจว่าใช้ตัวเดียวคุม ก็จะคุมได้ทั้ง 20-30 แม่ แต่ที่ไหนได้ครับ เขาผสมนั้นก็ด้อยประสิทธิภาพ คือไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับ ตัวหนึ่งบางครั้งน้ำเชื้อไม่ค่อยแข็งแรง เขาก็ไม่ติดครับ ผสมแล้วไม่ติด ก็การใช้ผสมก็ต้องหลายครั้งนะครับนะ หลายครั้งนั้นพ่อควายก็ผลิต เขาเรียกว่าผลิตน้ำเชื้อไม่ค่อยทัน น้ำเชื้ออ่อนแอ ก็ทำให้ลูกควายนั้นเกิดมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเขาเรียกว่า มันเป็นในเรื่องของอุปสรรคที่เราไม่มองไม่เห็นและไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้รู้ข้อมูลความเป็นจริงนะครับ ก็ทำให้เรานั้นเกิดในเรื่องของปัญหาเรื่องของการผลิตลูกควายหรือเลี้ยงควายแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรือเลี้ยงสัตว์อื่นๆ ก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่ต่างกันอย่างที่ลุงบุญส่งเผยแพร่อยู่นี้ครับ นี่ต่อไปลุงบุญส่งก็จะพยายามไลฟ์สดนะครับนะ ให้เพื่อนๆ FC และลูกๆ หลานทุกคนนั้น ถ้าใจรักอยากจะเลี้ยงสัตว์ <coughs> ประทานโทษครับ อยากจะเลี้ยงควาย เลี้ยงแล้วนั้น ชีวิตจะดีขึ้น การเป็นหนี้เป็นสินก็จะลดลงหรือไม่มีเลย ก็ติดตามคลิปของลุงบุญส่งต่อไป เพราะลุงบุญส่งนั้นค้นพบแล้วว่า สิ่งต่างๆ เหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันมีหลักความจริงของมันอยู่ เราต้องค้นหาให้พบ ไม่ว่าอาชีพไหนๆ ครับ เราต้องนำในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนั้นมาเป็น เขาเรียกว่ามาเป็นข้อมูลในเรื่องของการดำเนินงานหรือการดำเนินธุรกิจครับ ถึงจะอยู่รอดและ เกิดในเรื่องของความสุขเกิดขึ้น ก็เพราะว่าเราทำแล้วนั้นมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอาชีพหรือการดำเนินธุรกิจนั้นจะต้องดีขึ้นครับ ไม่ใช่ในเรื่องของมีแต่ขาดทุนอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเองดูเอง หรือในเรื่องของคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี ก็จะได้ เขาเรียกว่าได้ผลประโยชน์หรือได้ดำเนินธุรกิจนั้นอย่างมีประสิทธิภาพครับ นี่ลุงบุญส่งก็พยายามเผยแพร่ครับ ต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะโพสต์ขายนะครับนะ ควายเพศเมียหรือควายรุ่น ควายสาว ใครที่รักอยากจะเลี้ยงควาย แล้วเลี้ยงอย่างไรถึงจะอยู่รอด และเลี้ยงอย่างไรถึงจะมีความสุข เลี้ยงอย่างไรเราถึงจะได้ ก็เรียกว่าทรัพย์สินเงินทองตามที่เราต้องการ และไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาจนเหลือล้นพ้นตัว ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องและดำเนินการ เขาเรียกว่าอย่างถูกต้อง ท่านก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจ แล้วมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขเกิดขึ้นและรักอาชีพนั้นๆ มันยังมีในเรื่องของข้อมูลและรายละเอียดอีกหลายๆ อย่าง ลุงบุญส่งก็จะเผยแพร่ต่อไปครับ นี่ลุงบุญส่งพิสูจน์ให้รู้ได้เห็นได้เข้าใจว่า เมื่อก่อนลุงบุญส่งก็ไม่มีควาย ลุงบุญส่งก็ต้องไปกู้ กู้ตรงๆ บอกก็คือ ธ.ก.ส. ครับ ลุงบุญส่งพึ่งมา แล้วลุงบุญส่งก็ชำระหนี้จบไปแล้วหลายรอบ ลุงบุญส่งได้ที่ดินมาในเรื่องของการทำฟาร์มควายนั้น ก็ได้จากควายนี่แหละครับนะ เป็นผู้ให้ ลุงบุญส่งก็ต้องลงทุนในเรื่องของเจาะบ่อบาดาล สร้างโรงเก็บฟาง ปรับ เขาเรียกว่ารั้วรอบขอบชิดนะครับนะ ลุงบุญส่งก็เริ่มพึ่งลำแข้งของตัวเองได้แล้วนะครับนะ แต่เดี๋ยวนี้นั้นลุงบุญส่งก็กำลัง เขาเรียกว่า ชดใช้หนี้สินที่ไปกู้ยืมมา ในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ ในเรื่องของเครื่องตัดหญ้า เครื่องอัดฟาง รถไถนะครับนะ เพื่อมาฉุดในเรื่องของช็อปรถตัดหญ้าครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งเผยแพร่ และยังมีรายละเอียดที่มันจะต้องเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องมือการดำเนินเรานั้นได้ให้มั่นใจและมีความเชื่อมั่นในตนเอง แล้วทำแล้วนั้นก็เกิดความสุข มีในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ครับของข้อมูลวันนี้ลุงบุญส่งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ